เห็นแสงแดดเฮาก็อดใจบ่ได้เนาะพี่น้อง นั่งใส่มัดใส่เม่นอยู่โอ้นางน้อยตัวนี้ หมู่เพิ่นอยู่เทิงมีบ่ นางน้อยที่ผมเคยนั่งเล่นนำแต่ว่าตัวนี้ขอบตาบ่แม่นขอบตาขาวพี่น้อง นางน้อยขอบตาขาวอยู่โซนสวนโซนกลางสวน ไอ้ กินบ่บักถั่วนี่ <laughs> มาแล่นฮ่นๆอยู่พอปาน สาวส่ำน้อยเอ้ยไอ้ ลงก็บ่เป็นกลุ่มเป็นก้อนดอกพี่น้องเพราะว่าออกมาบ่ถูก ช่วงถูกเวลาเพิ่น สังเกตเบิ่งถ้าเกิดเราลงมานั่ง เพราะเพิ่นอยู่เทิงต้นไม้แทบทุกต้นนะพี่น้อง เห็นตัวหนึ่งลงมากิน เพิ่นรู้ว่าเพิ่นปลอดภัยเพิ่นก็ เพิ่นก็แล่นลงมาหาเองพี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปเอิ้นกะด้อกะเดื้อ นอกจากว่าเราอยากเห็นตัวใดตัวหนึ่งที่ ผมเคย เอิ้นเจ้าตุ้ยนุ้ยนั่นแหละ ถ้าเกิดเพิ่นเคยเล่นเคยอยู่เคยกินนำเราเราบ่เห็น เดี๋ยวไปเคาะ ต้นไม้เอา เดี๋ยวเพิ่นก็แล่นลงมาหาพี่น้อง ไป กินพากันนั่งกิน